สมุนไพรตัวที่ 29 แล้วนะคะ ในกาแฟเวอร์สตาร์นะคะ นั่นก็คือ zinc gluconate นะคะ มันก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของโปรตีนและคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการ จำเป็นต่อการสร้าง DNA ในร่างกายของเราช่วยในการทำงานของสมองเพิ่มการตื่นตัวของจิตด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันรักษาผมหลุดร่วงได้ ลดการอักเสบและรักษาโรครูมาตอยด์นะคะ แล้วมันก็ยังมีการ รักษาหรือว่าควบคุมการหดตัวของกล้ามเนื้อนะคะ ตามร่างกายของเรามีความสำคัญต่อการเสถียรของเลือดนะคะ แล้วก็ยังรักษาสมดุลของกรดในร่างกายของเรานะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติของซิงค์หรือว่าสังกะสีนะคะ ถ้าอยากทราบว่าในกาแฟเวอร์สตาร์ของเราเหลืออีกกี่ตัวก็ติดตามการได้นะคะ กดหัวใจกดคอมเมนต์และกดแชร์นะคะ จะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ